สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะมาแกะกล่องรีวิวแล้วก็ดูผลนะคะ หลังจากที่พิมพ์ใช้ผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อนี้ไปนะคะ Dermmate นะคะ Dermmate เป็นยี่ห้อของชาวไทยด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างเราใช้ไปรู้สึกอย่างไรบ้างมาดูกันไปทีละตัวเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็น Miracle Overnight Recovery Mask ตัวนี้นะคะเรียกว่า Angel Mask นะคะแล้วก็จะมีตัวที่เป็น Angel Mask ที่เป็นรุ่นโกนะคะคือหนักแน่นขึ้นไปอีกช่วยได้มากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่เป็น Angel Secret Facial Contouring and Lifting Cream นะคะหรือเขาเรียกว่าครีมหน้า V shape นะคะคุณสังเกตหน้าพิมพ์ V shape บ้างหรือเปล่านะคะ ก็ตรงนี้นะคะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกอันนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ดูกล่องนะคะ ตัวนี้คือ Miracle Overnight Skin Recovery Mask Angel Mask นั่นเองนะคะเป็นมาสก์สูตรพิเศษโดยทาหนาๆทั่วหน้าก่อนนอนนะคะ ไม่ต้องล้างออกใช้แล้วจะหน้านุ่มสดใส ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยนะคะ มีหมายเลขจดอย.ชัดเจนนะคะ กล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นกล่องสีฟ้าตัวหนังสือสีขาวและสีเหลืองนะคะ เป็นสูตรของชาวไทยแต่เขาบอกว่ายี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ เป็นที่รักของแอร์ ตอนแรกเราก็งงว่ามัน Angel Angel อะไรนะคะ Angel ในที่นี้หมายถึงแอร์โฮสเตสหรือว่าสจวตนั่นเองนะคะเขาบอกว่ายี่ห้อนี้เนี่ยแอร์กับสจวตชอบใช้มากพิมก็เลยบอกใครจะเคยรู้ไหมว่าสมัยก่อนตอนป้าสาวๆนั้นอยากจะเป็นแอร์มาก แต่น้ำหนักไม่เขาเรียกอะไรคะส่วนสูงไม่ถึงน้ำหนักเกินสายตาสั้นนะคะ เจอเข้าไปหลายกระทู้มากก็เลยต้อง ดับความคิดนั้นไปนะคะพอถึงตอนนี้แบบเอ้ยมันก็มีของที่แบบว่าแอร์เขาชอบใช้กันอันไหนขอลองหน่อยซินะคะ ตัวนี้นะคะตัวแรกให้ดูก่อนเลย หน้าตากระปุกจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวด้านล่างไม่มีอะไรค่ะโล่งๆแต่ว่าข้อมูลจะมาอยู่ที่บนฝาตรงนี้หมดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษแหละนะคะ สามารถ ใครเก่งอังกฤษก็อ่านกันได้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่ใช้ผลระยะยาวนะคะ คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับความว่างคุณ นี่ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวมาสก์ตัวนี้นะคะ เขาบอกตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมบำรุงหน้าเพื่อการฟื้นฟูเร่งด่วนนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นพัฒนามาภายใต้คอนเซปต์ว่าเร่ง ฟื้นฟูสภาพผิวที่เสื่อมโทรมโดยไม่ต้องรอนานนะคะพิมจะ test ให้คุณดูนิดนึงนะคะ คือโดยสูตรเจ้าตัวที่เป็น Angel Mask ที่เป็นตัวพื้นฐานตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะช่วยให้แบบว่าผิวหน้าเนี่ย มีความเขาเรียกอะไรอะชุ่มชื่นนะคะ ชุ่มชื่นมากขึ้นเนี่ยพิมพ์ไปดูที่หลังมือนะ แล้วก็ให้ทาหนาๆนะคะ หนาๆมากๆลงไปได้เลยคือ แล้วที่สำคัญของเขามันดีอย่างตรงที่ต่อให้คุณทาหนาแค่ไหน มันก็จะแบบว่าไม่เป็นขุยออกมานะคะ เพราะพิมพ์ทาหนามากๆแล้วพิมก็ทาอย่างเงี้ยลงไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งนวดยิ่งนวดยิ่งนวดมันก็ลงไปในผิวนะคะ แล้วก็สามารถนอนได้เลยคือเรียกว่าทาแป้งอะนะคะ ทับได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าสูตรตัวแรกอันนี้นะคะ เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่น่าจะได้เนี่ยคือให้ดูอีกทีเผื่อยังไม่ทันชัดเจนนะคะคือจะช่วยยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึงนุ่มนวลดูขาวใส นะคะ แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระอะไรทั้งหลายอย่างนี้นะคะ ใช้ 2-3 ครั้งก่อนนอน ทีนี้ผลลัพธ์เนี่ยแน่นอนนะคะ แต่ละคนก็ต่างกันไปสำหรับตัวพิมเองพิม test ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่พิมได้และชื่นชอบจริงๆแล้ว2ตัวนี้เลยนะคะ ทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว Gold เนี่ยคือพิมชอบที่ความชุ่มชื่นที่ได้นะคะ แล้วก็ความที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะในตอนกลางคืนระหว่างที่ใช้นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะที่เป็นตัวสีฟ้าเนี่ยนะคะ จะขนาดบรรจุ 30 ml ราคา 890 บาทนะคะ ทีนี้มาดูถึงตัวสีทองกันบ้างเขาบอกว่าหลังจากที่คุณเริ่มใช้ตัวสีฟ้าจนจบไปแล้วนะคะ คุณค่อยมาใช้ตัวที่มันเป็นสีทองอันนี้นะคะ เพราะสีทองจะเป็นรุ่นที่แบบว่าคือเหมือน up ขึ้นไปอีกอะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องนิดนึงนะคะ นี่จะเห็นยากนิดนึง อันนี้ หน้าตานี้นะคะ Angel Mask Plus นะคะ เป็นครีมพอกหน้าเด้งที่ Air Steward Confirm นะคะ เป็นสูตร 2 Angel Mask Plus เนี่ยนะคะ บอกเป็นครีมพอกหน้าเข้มข้นที่ได้รับการพัฒนาแยกออกมาจากเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าสีฟ้านี่เองนะคะ โดยเน้นส่วนผสมที่ช่วยความกระจ่างใสลดปัญหาเขาเรียกฝ้ากระอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยที่สำคัญบอกว่ามันจะช่วยเรื่องการไหลเวียนของโลหิต เรื่องการไหลเวียนโลหิตนี่สำคัญนะ บางทีบางคนอาจจะรู้สึก ไม่สนใจนะคะ แบบว่าไม่เคยนวดหน้าบางคนบอกนวดทำไมหน้าไม่ต้องนวดก็ได้แค่ถ่ายเดียวจริงๆแล้วการนวดหน้าเนี่ยมันเป็นการช่วยหนึ่งช่วยรีดน้ำเหลืองนะคะ ที่แบบบางทีมันคายบนผิวหน้าเรา แล้วก็ยังไปรวมไปถึงการไหลเวียนของเลือดเนี่ยนะคะซึ่งการไหลเวียนของเลือดถ้าเกิดว่าการไหลเวียนของเลือดดีเนี่ยมันก็ทำให้ผิวเรามันดูดีกระจ่างใสขึ้นไปด้วยนะคะบางคนอาจจะยังไม่เคยทราบก็เลยพูดให้ฟังไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ ทีนี้อ่ะอันนี้เปิดใช้ดิฉันเปิดกระปุกเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้คือ Miracle Skin White Booster Mask นะคะ ที่อยู่ที่ระบุบอกไว้บนหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้อย่างที่บอกไว้ก็คือว่าจะช่วยปัญหาพวกผิวหมองคล้ำกระจุดด่างดำชัดเจนนะคะ แล้วก็ผลัดสิวด้วยหลังจากที่โดนแดด อันนี้เนี่ยเนื้อครีมเขาเนี่ยนะคะ จะต่างกันกับไอ้เจ้าตัวสีฟ้านี่เดี๋ยวที่เปิดให้ดู2อันพร้อมกันเลยดีไหมไม่รู้จะเปิดไม่จะถือไหวไหม นะคะ ให้ดูแบบนี้แล้วกัน อันนี้คือสีฟ้านะคะ อันนี้คือสีทอง สีฟ้าเนี่ยจะออกเป็นเนื้อครีมมากกว่า ส่วนสีทองเนี่ยจะออกเป็นแบบ เนื้อแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดี สีฟ้าเป็นเนื้อครีมแบบเหมือนเนื้อครีมนมเหมือนเนื้อครีมนมนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อครีมแบบครีมเจลต้องพูดอย่างนี้ครีมนมครีมเจลนะคะสำหรับเรื่องกลิ่นขอพิสูจน์นี้เลย ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบกลิ่นอะไรที่มันแบบว่าลุกรานจมูกมากเกินไปนักนะคะ พิมว่า Angel Mask เหมาะสมทีเดียว ทีนี้มาลองเนื้อของตัวนี้บ้าง พิมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวพิมอย่างมหาศาลไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าพิมเองเนี่ยก็ใช้ พวกเจ้า sleeping pack sleeping mask อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของแบรนด์เนมต่างๆ มามากมายพอสมควรนะคะ ทีนี้พอมาเจอเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าประทับใจไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ แต่ทีนี้เนี่ยทางแบรนด์บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัวสีเหลืองเนี่ยนะคะ ตัวที่เป็นตัว plus เนี่ย มันควรที่จะมีความสามารถในการช่วยเรื่องความ ขาวใสได้มากยิ่งขึ้นด้วยตัวนี้เนี่ยจะให้ความชุ่มชื่นมาถึงตัวนี้จะเป็นความขาวใสคือเรียกว่าคุณต้องบำรุงผิวชุ่มชื่นก่อนแล้วค่อยก้าว step ถัดมามาช่วยเรื่องความขาวใสเนี่ยนะคะทีนี้พิมบอกว่าตัวพิมเองเนี่ยก็ใช้ตัวนี้สักพักหนึ่งแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะคะ work ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลอง <laughs> พิมอยากจะแนะนำแต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยลองซื้อตัวเดียวกันได้นะคะตัวนี้30กรัม890 บาทตัวนี้30กรัม990 บาทนะคะคือราคาสูงไปนิดนึงแต่ว่าไฮไลท์นะคะมันไม่ได้อยู่ที่เจ้า2ตัวนี้สำหรับพิมนะเพราะว่า2ตัวนี้พิมเองไม่สามารถรู้สึกถึงความขาวมากไปกว่านี้ได้แล้วเพราะว่าผิวพิมว่าขาวสุดแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่พิมรู้สึกได้เนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะตัวนี้เลยนะคะ ให้ดูหน้าชัดๆตัวนี้คือ Angel Secret Facial Contouring and Lifting Cream นะคะเป็นครีมหน้าเรียวนะว่ากันเถอะนะคะเขาบอก Air Stewart Confirm ว่าเคล็ดลับดูแลใบหน้าให้เรียวกระชับได้รูปง่ายนิดเดียวนะคะด้วยการใช้ครีมตัวนี้นะคะกระปุกจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสารสกัดพิเศษจาก Dermmate ที่เข้าช่วยบำรุงให้ผิวเรียบเนียนพร้อมเร่งสลายไขมันของเหลวส่วนเกินบนใบหน้านะคะยกกระชับใบหน้าให้แลดูสดใส ไร้ความหย่อนคล้อยที่เกิดจากการสะสมตัวของของเหลวส่วนเกินบนใบหน้านะคะโดยเฉพาะบริเวณแก้มข้างคางใต้คางลดปัญหาคางสองชั้นนะคะแล้วตัวพิมเองเนี่ยใช้คือที่ให้ดูใกล้ๆเนี่ยเพราะว่ามันลึกลงไปมากนะคะคือใน1กระปุกเนี่ยมันจะมี15กรัมพิมใช้ไปแบบ หมดไปเยอะมากแล้วค่ะแล้วพิมเวลาพิมทาพิมไม่ได้ทาทางหน้าพิมจะทาแค่ตรงช่วงคางเพราะว่าสำหรับพิมเองเนี่ยพิมไม่มีความกังวลใจใน เนื้อหรือว่าไขมันส่วนเกินที่เกาะอยู่บนหน้าตรงช่วงนี้นะคะพิมจะกังวลเฉพาะตรงช่วงนี้เท่านั้นนะคะที่เราอยากจะ ยก lifting ให้มันเป็น V ขึ้นมานะคะเพราะนั้นเวลาทาเนี่ยพิมก็จะแบบเงี้ยแล้วก็แต้มอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ทาอย่างนี้ นะคะรวมไปถึงตรงช่วงนี้ด้วยนะใต้กระดูกตรงนี้ก็ลูดขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่นะคะท่านวดของใครของมันนะคะแต่ทีเนี้ยพิมอยากจะให้ตรงนี้มันเรียวไงเพื่อจะให้มันยกกระชับขึ้นถูกไหมคะอายุมามากมันก็จะเริ่มหย่อนคล้อยตรงนี้มันก็จะเริ่มมีการสะสมนะคะแต่การสะสมของแต่ละคนอ่ะบอกตรงถ้าเกิดคุณอยากสังเกตนะคุณลองไปดูคุณแม่คุณว่าคุณแม่คุณสะสมตรงไหนของคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะสะสมในจุดที่คล้ายๆกันนะคะเพราะนั้นอย่างของพิมเนี่ยจะมาตรงช่วงนี้นะคะพิมก็จะพยายามนวดตรงช่วงนี้เสร็จพิมใช้ตัวนี้ทั้งเช้าและเย็นนะคะทั้งเช้าและเย็นเลยนะใช้มาตั้งแต่วันที่9เดือน5นี่ก็วันที่ใช้มาประมาณ3อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ3อาทิตย์กว่าก็คือเรียกว่ายังไม่หมดอะสำหรับพิมเองเนี่ยการที่3อาทิตย์กว่า15 ml ยังไม่หมดนี่ต้องถือว่าครีมเขาใช้ได้นะเพราะปกติพิมพ์มือหนักมากอันนี้เนี่ยนะคะเป็นครีมที่หลังจากที่พอคุณ แต้มลงมาบดอุ๊ยใกล้หมดแล้วนี่มันถึงก้นแล้วนี่มันถึงก้นแล้วนะคะอ๋อให้ดูเลยถึงก้นละ ตอนแรกพิมคิดยังเหลือเยอะนะก็คือเรียกว่าถ้างั้นก็สำหรับพิมเนี่ยใช้ได้ประมาณ3อาทิตย์นะคะ แต่ละนี่เมื่อกี้ยังคิดว่ามันยังลงไปลึกอีกนะคะแต้มขึ้นมาปุ๊บนะคะพอคุณแต้มตามจุดต่างๆอย่างนี้นะมันจะรู้สึกถึงความเย็นวาบขึ้นมานะคะแล้วก็ยิบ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 นิดนึงนะคะก็คือทางแบรนด์บอกว่าเนี่ยมันจะเป็นผลมาจากการที่ สารสกัดที่เขาใส่ลงไปในตัวครีมเนี่ยนะคะ มันกำลังทำงานเพื่อช่วยในการ burn นะคะ ของเหลวแล้วก็อะไรต่างๆที่มันอยู่ข้างในเนี่ยทิ้งไปนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยดูแลดูเรียวมากยิ่งขึ้นนะคะแหมนี่ทาทับ makeup เลยกะว่าวันนี้แค่2รอบนะคะเมื่อเช้ารอบหนึ่งตอนนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้แบบว่าหน้าเรียวกันเต็มที่ไปเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ ขนาดบรรจุเมื่อกี้ที่แจ้งไปแล้วนะคะ 15 ml นะคะ ราคา 990 บาทนะคะ อันนี้เนี่ยก็หวังว่าจะคุณอาจจะประทับใจบ้างก็ได้นะ เพราะว่าพิมเองเนี่ยลองคุณก็เคยเห็นนะพิมใช้ทั้งเข็มขัดใช้อะไรมาแล้วมันก็มี work บ้างไม่ work บ้างหรือว่าอาจจะ work แต่ระหว่างใช้ทรมานมหาศาลนะคะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีความทรมานเพราะทาแล้วมันแค่เย็นๆธรรมดานะคะ ตรงนี้ตรงช่วงคางตรงนี้ แล้วก็ทาเสร็จแล้วก็จบกันทาเช้าทาเย็นทาเช้าทาเย็นไปเรื่อยๆนะคะกระปุกหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้นานพอสมควรค่ะประมาณ 3 สัปดาห์ถึง 4 สัปดาห์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าความมือหนักของคุณ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอ้วนทางหน้า ก็ทาทางหน้าก็ได้นะคะ แต่พิมก็ยังแนะนำว่าเลี่ยงบริเวณรอบดวงตานะคะ แล้วเลี่ยงไกลๆนะคะ ไม่ใช่เลี่ยงใกล้ๆให้เลี่ยงไกลๆนิดนึงเพราะเดี๋ยวเกิดจะแสบตาอะไรขึ้นมานะคะ เวลาคุณใช้ skin care ที่แบบมีฤทธิ์ในการช่วย burn พวกนี้ควรจะห่างจากดวงตาค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ริมฝีปากด้วยถ้าเกิดใครที่มีริมฝีปากที่sensitive มากๆนะคะ แบบว่าประเภทแตกง่ายและแห้งง่ายนะคะ ลอกง่ายอะไรพวกนี้นะคะ ควรจะเลี่ยงออกไปห่างๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ทาเฉพาะส่วนอื่น พิมเองเนี่ยลองทาทั่วหน้าอยู่สักประมาณ 2-3 วัน แต่ทาสักพักรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นแล้วเราไม่ need ส่วนอื่นเราโอเคแล้วทีนี้ปริมาณก็น้อยด้วยนะแล้วของมันค่อนข้างแพงแล้วก็ทาเฉพาะตรงจุดที่เราจำเป็นและต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ อันนี้พระเอกมากๆเลยสำหรับพิมเพราะว่าพิมเองก็ถ่ายรูป before after ไปด้วยเดี๋ยวจะให้คุณดูรูป before after ตอนท้ายอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้เห็นว่ามันดูยกขึ้นอะแต่ว่าต้องบอกนะ การ trick ของการใช้ให้มัน work คือคุณต้องใช้ต่อเนื่องอะนะคะ ต่อเนื่องไปเรื่อยเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้ได้ในช่วงระยะเวลาที่เท่ากันสำหรับทุกคนสำหรับพิมพ์เนี่ยประมาณ 3 สัปดาห์มันเริ่มค่อยๆเห็นละ นะคะเริ่มค่อยๆเห็นบวกกับการที่พยายามลดน้ำหนักช่วงก่อนอันนี้พิมน้ำหนักประมาณ 53 นิดหน่อยตอนนี้เหลือ 52 นิดหน่อยเลยเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีส่วนด้วยที่แบบมันทำให้หน้าเล็กลงนิดนึงแต่ว่าองศาเนี่ยที่มันยกขึ้นเนี่ยปกติแล้วมันไม่ค่อยจะยกขึ้นนะคะเวลาที่น้ำหนักลดเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่เป็นตัวเดียวที่พิมใช้ในช่วงนี้ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่อง V shape หน้าเรียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เกี่ยวกับพวกคอลลาเจนอะไรทั้งหลายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรียกว่า work ทีเดียวนะคะใครที่แบบว่าอยากจะลองนะคะแนะนำตัวนี้ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิมก็ รีวิวกันไปแล้วนะคะกับ Dermmate 3 ตัวนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตนี้จะไม่ได้เป็นแอร์กับเขานะคะ ก็ขอใช้ของที่แอร์เขาใช้บ้างนะคะเอาละค่ะ จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวข้อมูลเกี่ยวกับการหาซื้อหาอะไรทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวพิมจะเอาทิ้งไว้ให้ที่ใน information box ข้างล่างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูที่ตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะคะ dermmate.com นะคะ www.dermmate.com นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ